งานบวช หลานน้ำจู หลานจีนอยู่ ที่วัดราชนิยมตำบลราชนิยม อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี วันที่ สิบหกพฤศจิกายน สองห้าหกแปด เข้าไปหน่อย เข้าไปหน่อย บวชที่วัดราชนิยมนะ บวชเช้าเลยยังไม่แปดโมง ใกล้ๆแปดโมง โอ้แซงไม่ได้ ไม่ได้ อ้าวสวัสดี หายแล้ว อีกสามวัน อีกสามวันครบ ครบเดือน หมอหมอบอกครบเดือนโดนน้ำได้แต่มองเห็นแล้ว
มองเห็นชัดแล้ว
ชัดแล้ว
ดูอยู่
ชัดแล้ว
เหมือนไม่เจ็บ
เมื่อเช้าเมื่อเช้าขับรถมาแจ๋วเลย เพิ่งใส่เลนได้ยังไม่ถึงเดือนสวัสดีครับ
ดูในเฟซ
โอ้ยใส่เลนตอนแรกตกใจ นึกว่ามองไม่เห็นความดันมันขึ้น หมอบอกว่าถ้าความดันปกติก็จะเห็นชัด ตอนนี้ปกติแล้ว หยอดยาเช้าเย็น ป้องกันความดัน
คนเดียว ขับรถมาคนเดียว
คนเดียวเมียมาด้วย คนเดียวขับได้ขับได้แล้วปกติ หายแล้ว เดี๋ยวรอใส่เลนตานี่ไม่ไม่มีเลนเลยเนี่ย เลนเลนให้ชัดอ่ะ คือมองเห็น อ่า ไปเดิน